เดี๋ยววันนี้จะพาชม110แบบเร็วๆ น้ำเงิน เซินเจิ้นเบิ้ลรอบตัด แดงเลือดหมูตัวชอบรอบครอบเสมอ น้ำเงิน S4 ขยี้ใจ ดำเหลือร้ายคล้ายจะเป็นลม เฮ้ยเฮ้ยได้เฉยว่ะเฮ้ยเร็วๆเฮ้ยยังเกิน เคนังกินอะไร สวัสดีเยาวรุ่นชาวไทยที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโคตรเอา Racing โว
กินเขามากบ่เฮ้ย
ไม่มีพลังเลย กองแท็กกูไม่มีพลังเลยวันนี้สงสัยจะหิวข้าวกันนะท่านผู้ชมนะ
เออ
วันนี้นะครับเรายังอยู่กันที่ผาสละโสดนะครับ อันนี้เรียวอีกคลิปหนึ่งนะฮะอยากถ่ายท่านผู้ชมดู แต่ต้องบอกอย่างนี้ครับผมท่านผู้ชมนะรถวัยรุ่นนะฮะ ส่วนน้อยจริงๆนะที่จะ สะอาดตามากๆนะฮะวันนี้เราก็เลยจะพาดูแบบวัยรุ่นเมโสโปเตเมียบ้างนะครับท่านผู้ชมนะนี่อยู่กับเวฟ110คันนี้นี่ มันต้องมีเปื้อนกันบ้าง มันต้องมีแผลกันบ้างนะครับผมรอยอารยธรรมก็ต้องมีกันบ้างท่านผู้ชมนะนี่
มันเริ่มจากรอยแรกเลยพี่บิวอะ
อ่ะรอยแรกอยู่ไหนวะเจ้าของรถ ให้มันแนะนำตัวก่อนไหม เอาสวัสดีท่านผู้ชมหน่อย
ครับชื่อบีมครับ
ชื่อ บีมอายุ
16ครับ
บีมงัวหน่อยครับประสัน <laughs> มาจากไหนวะ บีมงัวน้อยทำไมเขาเรียกบีมงัวน้อยวะ
เป็นฉายาครับ
อ๋อชายาอ๋อเฮ้ยคำถามแรกเลยเว้ยที่เราเห็นเมื่อตะกี้นี้เว้ยจัน
อ่า
อันนี้เราไปล้มได้ไงวะ
มันสะบัดครับ
สะบัดเหรอ
ตำ10 ล้อครับ แล้วก็ชนเสาไฟแล้วก็ชน เสาไฟฟ้าครับ
<laughs> 10 ล้อจะขั้นกว่า
10 ล้อ8 คันครับ
เสาไฟกี่หลัก
8 หลักครับ
8 หลัก
แล้วก็ตกลงมาจากฟ้าครับ
<laughs> แต่งว่าหน่อยใจ จำว่าในใจเว้ยแม่งคันนี้มันโคตรปั่นเลยอ่ะ พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นเอาจริงๆสาระเบียมแผลนี้ได้มาไง
เตะซองมันสะบัดลมครับ
มันแรงขนาดนั้นเดียววะ ก็เอาเรื่องอะเนาะ
โอ้
ครับ
แบบเหินเหินป่ะเหินเหิน
นี่ มันเหินแต่
ครับ
เย่ดอ
โอ้มันจะบินนะ
เฮ้ยก็เอาเรื่องนะแผลแรกนะอันนี้เป็น110ตัวไหนนี่ S4 ไหม
S3 ครับ
S3 ใช่ไหม
ครับ
มันไม่ใช่ตัวเรือนตั้งใช่ไหม
ครับ
เหมือนรู้สึกว่าคันนี้จะเป็นตัวต่อจากเรือนตั้งนะถ้าจำไม่ผิดนะ มันจะมี S1 S2 ก็จะเป็น S เรือนตั้งอะไรทำนองนี้ท่านผู้ชมนะ นี่นะครับ เนี่ยเห็นไหม เอา นี่ถ่ายดูอันนี้ก็ถือว่าสะอาดตาอยู่นะ เห็นไหม เบียม คันนี้เป็นสีเดิมโรงงานเลยไหมคืออะไรวะ
บอสของผมครับบอสจากคลิปนั่นแหละครับ
อ๋อเตี้ยโอ้ยมรดกพี่อิมทำไมเยอะจังเลยวะ นี่นะครับโอ้โห มรดกจากพี่อิมอีกแล้วท่านผู้ชมโชคหลังของอะไร
พอร์ตครับ
พอดสูงเท่าไหร่
280ครับ
280 มิลนะฮะวัยรุ่นเขาชอบกันนะฮะอันนี้จะเป็นอาร์มย่น
ข้างกล่องครับ
คาน กล่องแล้วก็ตัดคานท่านผู้ชมเห็นเปล่า เห็นไหม เออ เร็วๆดุมย่อเรียบร้อยนะฮะ โอ้โห ใส่นานหรือยังเนี่ยดุมย่อเนี่ย
เพิ่งใส่ครับ
เพิ่งใส่ใช่ไหม
ครับ
เออแรงไหม
ก็ได้ครับ
นี่วะ เขามี stop ไว้วะ ก็ได้อยู่นะ สเต็ปอะไรสเต็ปอะไร
แคมท่อสเตอร์ครับ
แคมท่อเคยจับจีไหม
ยังครับ
เฮ้ยทำไมไม่ลองจับดูบ้างวะ
เพิ่งมาทำ
อ๋อเพิ่งทำใช่ไหม
ครับ
ก่อนหน้านี้ก็คือเครื่องเดิมไล่แค่สเตอร์
ครับ
อ๋อ เอ้าพี่บีม ไม่เคยจับจีใช่ไหม
ครับ
เราเคยโดนไหมเกมอะเคยเกมไหม
ไม่ครับ
เฮ้ย มันเป็นไปยังไงวะ ทีมงานทำไมเคยเกมเราไม่เคยเกมเหรอ
ครับ
เฮ้ยของจริงว่ะอยู่เป็น
แสดงว่าแบบผิวจัด
เออเอามา แหมพี่ไว้นะสายน้ำเรามาดูท่อกันหน่อยเว้ย ไอ้บีมอันนี้ท่ออะไรบอกคนดูหน่อยดิ
SJK ครับ
SJK ย่อมาจากอะไร มืดตึ๊บโอเครู้เรื่องแล้วบอกกูด้วยกูจะไปนอนรอนะฮะกูก็ไม่รู้เหมือนกัน SJK SJK เฮ้ยใครรู้คอมเมนต์บอกหน่อยดิ SJK เดี๋ยวให้เอ้ยเมื่อกี้แผ่นไปเลยใช่ไหม ให้คนดูดูอีกทีหนึ่ง อันนี้ใครรู้บอกหน่อยเว้ยอันนี้แบรนด์นี้ไม่เคยเห็นนะ
ผมรู้อยู่ครับ
เฮ้ยยังวะ ของยังวะ
ท่อกระเทยครับ
ท่อกระเทย
ครับ
<laughs> อีนี่วะเนี่ย สาระ ท่อกระเทย หามาเขาใครรู้คอมเมนต์บอกหน่อย เฮ้ยนี่มันจะอยู่ขอนแก่นนะ SJK อะไรวะ ถ้าว่าสจขอนแก่นก็คงไม่ใช่ อะไรวะเฮ้ยคอมเมนต์บอกหน่อยเว้ยไม่เคยเห็นว่ะอันนี้สาระนะคอมเมนต์บอกหน่อยนะท่อ SJK อันนี้ไม่รู้จริงๆนะครับเอาต่อมาเรามาดูเรื่องการเปิดเบาะกันบ้างท่านผู้ชมนะคือแบบว่าวัยรุ่นเขาจะไม่ใช้กุญแจกันนะครับท่านผู้ชมนะโชว์เข้าไปหนึ่ง step ดิเบียม เวลาเปิดเบาะทำไง เอียโลกินกินเอาให้เนี่ย เบาะเดิมนะฮะเลิกตัดเลิกอะไรวะ เออเอานี่มาดูกันหน่อยนะท่านผู้ชม อาร์มย่น ย่นจริงๆ อันนี้เขาตัดออกกันปะ
ครับ
ถ้าไม่ตัดออกก็
มันขูดครับ
เสียด อ๋อมันขูดนะฮะโครงตัดไหม
ตัดครับ
ตัดเรียบร้อยนะท่านผู้ชมนะ เพราะฉะนั้นเวลาใครจะย่นเยอะๆนะฮะ ต้องตัดอยู่บล็อกนะแล้วต้องย้ายแบตออกมานึกออกไหมเออไม่งั้นก็มันก็จะกินแบตเหมือนของไออิมคลิปก่อนนะ เพราะว่าไออิมก็ล้อหิวแบตนะครับท่านผู้ชมนะแดกไปแล้วนะครับหนึ่งนะฮะต่อมาเรามาดูชุดล้อกันหน่อยอันนี้ก็ไม่เคยเห็นอีกแล้วแม่ของแรงมันเยอะจริงๆเว้ยคันนี้เว้ย ล้อของอะไรเนี่ย
ไม่รู้ครับ
โอ้ตาย
ของคนขายมันก็บอกสี่ตัว
แฮม ของคนขายมึงก็บอกสี่ตัวนี่ยินบอบีเอ็มของคนขายครับบางซี อะไรของมึงวะเนี่ย เอามาสาระหน่อยแฮมเมอร์ ไม่เคยได้ยินแต่พูดไว้ก่อน นะฮะ แฮมเมอร์ ลิมอย่าเด้อสำเนียงได้
แข็งแกร่งอยู่นะแฮมเมอร์
แต่ไม่ค่อยแข็งแกร่งลงด้วย ใครงัดล้อมาโอ้ช่างไม่ได้มาตรฐานเลยวะ มึงต้องเจอระดับช่างฟี่สีพ่นไฟเว้ยงัดแบบล้อโลแบบไม่เป็นรอยอ่ะแล้วไม่ต้องใช้อะไรรองด้วยนะท่านผู้ชมนะ
พี่บิว
ทำได้อะ
อันนี้ได้มาจากไหนเนี่ย
ไหนวะ
เส้นทางนักรบแต่
เออเส้นทางนั้นลมมันต้องยาวหน่อยนะไอบีมนั่งลงบอกคนดูหน่อยดิ อันนี้ท่านไปทำอะไรมา
มัน ยกล้อมันขูด
ยกล้อแล้วมันขูด
ครับ
มันแรงขนาดไหนยกล้อขึ้น
ตอนนั้นเดิมๆครับ
เหรอ ทวงสองป่ะ
ครับ
เย็ดของจริงว่ะล้อตัวนี้ไหม
ไม่ครับ
อ๋อตอนนั้นยังไม่เป็นดุมย่อ
ครับ
เออว่ะเออเวลาเขาถ่วงไหมมาพี่เดี๋ยวเราจะโชว์ให้ดูสักหนึ่ง step นะพี่ปอนะ เวลาเขาถ่วงนะตอนนั้นมีการตกป่ะ
บ่ครับ
ตอนนั้นไม่มีการตกด้วยเอานั่งเลย เวลาเขาเจ้ายกกันเนาะ คนสอนเนี่ยเขาจะยุ่งไหน
นี่
ยุ่งสี่หลังเขาไปยังสี่ป่ะ นี่แหละครับผมเขายุ่งสี่เวลาหนาเขายกเขาหนาเขายุ่งเด้
อยู่จั่งซี้ครับ
เดี๋ยวเขาเฮ็ดหนาเขาโชว์หนาเขาด้วย
หาเวอร์เลยครับ
มองกองพ่อมาเลย เฮ็ดหนาเลย <laughs> มันเขินอ้าวว่าพอเป็นกระแสนะฮะหยอกหยอก นะฮะเอา ขาตั้งไม่ต้องนะฮะอิดมีเอาดีๆนะหมอเด้อ ไหลเด้อหมอเด้อ เอาดีๆอยู่ปะเนี่ย
อยู่ครับ
โอ้ยหน่อยบ่เอาเด้อนี่เด้อ คือขาตั้งมันตั้งไม่ได้นะท่านผู้ชมนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ มันเวลาเราโหลดเตี้ยอย่างเงี้ย พอซื้อขาตั้งมาปุ๊บเราก็ต้องตัดอีก นะลำบากอีกแต่ส่วนมากเขาจะเป็นแบบวัยรุ่นแบตตั้งอิดตั้งอะไรทำนองนี้นะไม่ค่อยจะใช้ขาตั้งกันสักเท่าไหร่หรือว่าใช้ stand อะไรทำนองนี้แล้วแต่คันแล้วแต่คนนะครับอ่ะ ชุดหน้าทีนี้ก่อนจะปิดคลิปไว้จัน ไปดูชุดหน้ากันหน่อยไว้นี่ชุดหน้าของเราเว้ยนี่เห็น ยังไม่เปลี่ยนเป็นดัมเบรกเว้ยพี่ปอคันเนี้ย ยังเป็นดิสเบรกอยู่อาจารย์ เอาไอบีมนั่งลงหน่อยดิพี่จะถามหน่อยทำไมเราไม่เปลี่ยนเป็นดัมเบรกวะบีม
จะเปลี่ยนอยู่ครับ
เงินเหมือนก่อน
ครับ
หิวเขา
ครับ
ก็กินเขาให้ได้หมอเด้อ
เอ้ยพี่บิว เจอ item อีกแล้วอ่ะ
อะไรวะ
นี่ไง
ไหน
มันอะไรมันจะแบบมันจะล้างเหรอหรือว่าไง
โอ้ยนี่ของมันแรงกูบอกแล้วคันนี้ของแรงไว้จานเฉพาะชุดล้อนี่ก็ไม่เท่าไหร่นะเนี่ยอันนี้เขามัดไว้ทำไมครับผมเพื่อ aerodynamic ที่ดีนะฮะเวลาขับไปแรงๆ frame จะได้ไม่กระพือนะฮะท่านผู้ชมนะ
อันนี้เรื่องจริง
มันสั่นครับ
อ๋อจ้ะขอโทษ กูก็เหลามาซะเยอะเลยมันสั่นครับแม่
เออ
ตัดกูหมดเลยนะท่านผู้ชมนะอันนี้ก็การสั่นนะฮะพูดเล่นเฉยๆเมื่อกี้นะฮะกลัวแบบรถมันแรงแล้วมันกระพืออะไรอย่างงี้นะจริงๆไม่ใช่นะฮะการสั่นนะครับอ่ะโอเคน่าจะหมดแล้วนะโหลดหน้าเนี่ยเราโหลดกี่นิ้วเนี่ยจำได้ไหม
อ่า อืม
เกือบสุดครับ
เกือบสุดแกนก็คือยกแกนขึ้น
ครับ
อันนี้ทำกันเองไหมเนี่ย
ทำเองครับ
อ๋อทำเองเลย ก็นะธรรมดานะครับผมวัยรุ่นงบน้อยก็เป็นอย่างนี้แหละสมัยก่อนก็จะเป็นอย่างนี้แหละท่านผู้ชมนะก็อะไรแบบทำเองได้ก็จะทำนะครับผมประหยัดงบนะฮะเพราะว่าวัยรุ่นนะเนาะเรายังไม่มีทุนนะครับเรา ค่อนข้างที่จะ ต้องมีเวลาหน่อยมีเวลากับรถแล้วก็ขับรถหน่อยนะครับผม test รถหน่อยนะครับมาพูดถึงเรื่องขับรถ test รถนะครับผมมาฟังเสียงคันนี้ก่อนจะปิดคลิปหน่อยไอ้บีมจัดหน่อยดิ
หาสตาร์ทตีหรือสตาร์ทมือเอา
นะ สตาร์ทมือ เอาสตาร์ทเขียน นี่ SJK ซึ่งไม่รู้ว่ายี่ห้ออะไร สเต็ปแคมทอสเตอร์ จัดไปหนึ่งดอก ต้องจับแกนมันไว้พอแล้วเอาแค่นี้พอ ต้องจับแกนมันไว้โอเคดับเลย อันนี้เราต้องบอกนะครับว่าเกรงใจสถานที่นะครับนะถ่ายให้ดูนะครับเผื่อ ดูเป็นทรงดูเป็นเขาเรียกว่าแนวทางนะครับเผื่อชอบอะไรอย่างนี้นะฮะชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะอยากให้ไปหาอยากให้ลงช่องแบบคันนี้หรือแบบคันก่อนๆนี้ ทักแชทมานะครับส่งรูปพร้อมบอกโซนแจ้งโซนมานะครับไปได้ก็จะไปไปไม่ได้ก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอยากให้ทำคลิปอะไรคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะครับคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ
3 2ไป ไปครับไปครับไปไปไปโอเค
ไป ครับผมครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนนะครับก่อนที่จะจากกันไปนะครับอยากให้น้องๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับนะขอเถอะนะนะนะสำนี้ละฮะ3 2 1แยกแก้ว